ผลตัดสินอยู่คือ6-4 นะครับ ผู้ที่ชนะก็คือ ยาร่านะครับน้องเพลง
คนที่ใส่รองเท้าพูม่าสีดำ
น้องแบมบี้ น้องยูโร น้องลิกกี้ น้องอาร์มแล้วก็น้องจี
ยืนข้างน้องไทย
นี่โฉมหน้าก่อน
เออตอนนี้ข้างใครวะเอาไปไหนแล้วอะ
ออกกำลังกายมาก่อน
คุณแล้วคุณไปเตะกับเขาไหม
ไม่ไปครับ
คุณเลือกที่จะ
อยู่บ้านเล่นเกมเลยครับพี่ดาว
ไม่นะคะ
เขาเป็นใครครับคนนี้
คุณโอ๊ตค่ะ
คุณปราโมท
คุณปราโมทค่ะ
คุณปราโมทประธาน
ที่ตรงนี้
ตัวผิดมาฮะ วิจามาพระ
I got to
ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะฮะ
เป็นฝั่งไหนอะ
นี่ไงคนเนี้ยโฉมหน้าคนที่ชวนผมเตะบอล แล้วผมก็ไม่ได้ไป
เพราะว่าคุณเลือกที่จะเล่นเกมอยู่ว่า
เล่นเกมอยู่บ้านดีกว่านะผู้รักษาประตู1คนครับสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแข่งทั้งหมด2ครึ่งครึ่งละ12นาทีครับแล้วก็ขอเวลานอกได้2ครั้งเสียจุดโทษทันที1ครั้ง
โอ้
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการทำฟาวล์กันด้วยนะครับว่าอย่าให้ทำฟาวล์ครับ
ได้เลยค่ะ
Orange Monster นะครับนำโดยหัวหน้าทีมนะครับโอบโอบพิธีนะครับอาร์ตี้จากแฟมครับพี่บีมบรูคท็อปนะครับพี่ Nice at Last จังแล้วก็จินจากบัสเจและพี่เฟรมจากไดซ์อูนั่นเองครับ
ใครซ้อมกับเช่อะ
ต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอน
ถูกต้องส่วนฝั่งของ Blue Devil นะคะเราจะมีน้องออฟโรด และแน่นอนเขาอูอยู่สีส้มน้องออฟโรดอยู่สีน้ำเงิน ปีน้องครูจากนะคะนี่คือปอเช่ศิวกรวินแท็กซี่แล้วก็โฟกฟังจากตูนี้
อุ้ยตะโกนนี้
กำไรบัตรเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
นี่คือเกมที่เราไม่สามารถหาชมได้ที่ไหนจริงๆไม่ให้นักบอลอาวุโสค่ะ
นนท์จะด่าพี่อะไรพี่ทนได้เสมอครับเพราะว่าพี่เป็นคนฝั่งทนครับนนท์
ไทยอินกัน
แล้ว ตอนนี้สีส้มกำลังลองนะฮะในฝั่งของ Blue Devil ก็กำลังลองดูนะครับเพื่อให้ลูกบอลคุ้นตีนนะครับอันนี้ภาษาบ้านๆกัน
ใช้คำว่าพุทธเท้าดีกว่าแฟนๆของแต่ละสีเนี่ยส่งเสียงกำลังใจให้กับนักเตะ Blue Devil ขอเสียงกับ Blue Devil หน่อย
Orange Monster ว่าไงเอ่ย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
มันไม่มีพรมแดน
ใช่
อ๋อ
เพลงก็มี จับแยกสี
ใช่
แต่สงกรานต์เขาอยู่ด้วยกันเยอะแล้ว
เออจริง
แยกแค่นี้วันเดียวไม่เป็นไรหรอก
ใจคอจะไม่แยกกันเลยมั้ง
ใช่ครับนี่ครับมีการฝึกยิงจุดโทษครับของฝั่ง Blue Devil ครับ เอานะครับฝั่งของ
เออ
goalkeeper คือคุณปอเช่ ขอเหนียวเหนียวครับวันนี้ขอเหนียวเหนียว
ไปซูโม่ก็ไปมาแล้ว
มาถึงงานถนัดของสองนักพากย์เราแล้วครับพี่นิกพี่กุ๊กนะครับนี่คือฟุตซอลจริงๆต่างกับฟุตบอลเยอะไหม
ก็พอสมควรนะครับพี่ใช่กติกาจะมีนิดหน่อยไม่มีครับไม่มีใช่
มีล้ำหน้าไหม ไม่มี นะกติกาอาจจะแต่นิดเดียวแต่ก็คือเอาลูกไปตุงตะข่ายให้ได้
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างที่กำลังจะเริ่มเนี้ย ก็ขออนุญาตนะครับให้ทุกคนอยู่กับที่เนาะ แล้วก็ดูการแข่งขันที่พวกเขาทุ่มเทจิตวิญญาณซ้อมกันมา ซ้อมกันเป็นเดือนนะก่อนหน้านั้นเนี่ย
จริงจังมากแล้วทุกคนงานแน่นหมดแต่ก็ยังหาเวลาซ้อมกัน
จริง ไหนจะเรียนมหาลัยไหนจะซ้อมเพลงไหนจะต้องทำอีเวนต์
โอ้
ซ้อมร้องอัดเพลง
พวกเรา
ยังชวนพี่ๆไปเตะบอลอีกรู้แล้ว
ลุ้นกันครับ
ครับ
ผู้ตัดสินนี่พร้อมที่กลางสนามแล้วนะครับฝั่งของ Blue Devil เนี่ย ผู้รักษาประตูเป็นปอร์เช่นะครับ
ทำไมอ่ะ
ส่วนฝั่งของ Orange Monster ครับผู้รักษาประตูเป็นเจลเลอร์และผมทราบมาว่าตอนเช้าอ่ะ
ฮะ
ฝั่งของ Orange Monster ยังหาผู้รักษาประตูไม่ได้เลยนะ
อ๋อ เพิ่งตกลงกันได้
ใช่ ตอนแรกก็เลยจะนำเสนอวิธีแบบฟีฟ่า
ยังไงฮะ
ยืนล้อมเป็นวงกลมแล้วโยนบอลใส่
เออ อ๋ออันนั้นไม่ใช่วิธีแบบสนามบอลนะอันนั้นวิธีแบบเราฮะ
ต้องไหว้เสาด้วยปะ
อ้าวโอ้โหแล้วนี่ฮะ วงอะไรฮะ
วงไหนฮะวงคุณปราโมท
นี่ฮะมีน้องจินวุกบัสนะครับ
อ๋อ
พูดอะไรอ่ะ
อันนี้นี่เป็นน้องโอ๊ตนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่น้องข้าวโอ๊ตนะครับ
โอ้
นี่ฮะ
ใครมั่งวะ พี่ยงถ่ายเช่จริงๆด้วย
ส่วนฝั่งของ Blue Devil นี่มีออฟโรดลงมาด้วยนะครับ
ฮะ
เนี่ยผู้ตัดสิน บอกถอยก่อน kick off มาถึงชงเลย เป็น Orange Monster ครับแล้วก็เตะเข้าไปนี่เรียก kick in นะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ตรงครับบอลต้องนิ่งครับ
ใช่ครับใช่ครับมันคนละเส้นนะฮะอาจจะต้องเส้นด้านนอกนะครับ ต้องเส้นนี้ครับ
อ๋อมีหลายเส้นหัวนี้น่าเห็นใจนักกีฬาเรื่องนี้ทีลงเลยเห็นไหมจังทีน้องจังทีนะครับนี่ครับจังทีครับ
ต้อง
ปราโมทครับวันทูกับจังที แล้วลุยกลางจินวุกจิน
เอ๊ะโคตรเก่งเลย
เซฟไม่ได้ครับ
เซฟสวยฮะ
ถึงเซฟฮะเป็นลูกเตะลูกเตะมุมครับ
ศิวกรเก่งมาก
พี่โอ๊ตอยู่ที่บอล
อะไรวะ โอ๊ย
วางแล้วเปิดย้อนมาตัวสุดท้ายครับพี่โอบ
ดู
กับโอ้สวยมากแล้วยัดมาออกหลังไปครับ
ทำไมส้มมาบุกจังเลยอ่ะ
ครับ
รอแล้วครับโอบแต่ออกครับ
หายใจเขาหายใจ
อ๋อบอลออกข้างไปแล้วฮะจังหวะนี้พี่โอ๊ต
จินวุกครับยัดมาเลย
หลอกยิงเสาแรกครับแต่ลูกนี้บอลมันออกข้างไปก่อนนะฮะ
นี่ใครไปยิงตรงนั้นนี่จะเอาประตูก่อนเลยอย่างเดียวเลย พี่ ตอนนี้กรรมการบอกแล้วครับว่าน้องเขาโอ๊ตนะครับรบกวนหายใจเบาๆนะครับ
กรรมการถามน้องโอ๊ตพกงูเข้ามาในสนามด้วยฮะ
ฟออุ้ยแต่ดูบอลสวย
สวยโอ้
โอ้น้องไทยครับ
หัวหน้าสีออเรนจ์นี่เขาบล็อกดีมากนะฮะ
พี่โอ๊ตคืนกลับมาครับ จากที่โอ้โหสเต็ปไม่ธรรมดาครับมีสับหลอกฝากพี่โอ๊ต
ครับ
ติดออกข้างครับ
นะ
รบกวนนะครับ
ครับ
front row นะครับทำประกันกันทุกคนแล้วนะครับ
วุบปาด
ไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไร
มาตกปลาตกปลานิดหน่อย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 
ของ โอ้โห โอ้โห แล้วเพิ่งลง
ใช่
แม็กก้าสกัดออกข้างไป
ครับ ได้ครับสำหรับทีมออเรนจ์
จินวุกครับให้มาใกล้ๆน้องไทแทน ซ้ายขึง
โอ้โห
จังหวะจะคลึงไปเรื่อยๆโดนขวางสองนะครับ
ครับ กรรมการบอกใจเย็นก่อนฮะ
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
ครับ
พี่ป๊อตนะครับ ลงสนามไป พยายามฟ้องว่าแฮนด์บอลผู้ตัดสินบอกไม่เห็น
ไม่เห็นฮะเดี๋ยวเราดู
ไม่ได้
VAR ฮะ
ไอแทนอย่าแกล้งกัน
สนามอื่นฮะที่สนามอื่นฮะ สนามนี้ไม่มีครับ
โอเคโอเคโอเค ไม่ได้ยังไงแถวหน้าแถวสองตื่นตัวกันเอาไว้นะจ๊ะโดยเฉพาะหลังประตูนะ
ใช่ครับระวังบอลนะ
หลังประตูนะจ๊ะ
ครับ
Kick in
เก่งจังวะ
แล้วฝั่ง Orange Monster จะแหวกติดปั๊มกันยังเป็นอ้าวเป็น
โอ้
Blue ครับ Blue Devil ได้แล้ว Blue Devil ล็อกลงมาสอดนะครับ
โอ้โห
แล้วโยก โป่งไม่ได้จังหวะสอง เคลียร์ไว้ก่อนครับ เก็บได้ครับ วันทู
โอ้สวยครับ
โอ้เจ๊เจ๊ใจเย็นลูก
สวยครับวันทูครับ
โอ้
ยัดติดซะก่อนนะครับ
อย่าหัวเราะน้อง
ครับ เป็นตัวครับเป็นหน้าของนีออเรนนะฮะเอาพี่วีฟออกครับพี่โอ๊ตปราโมทเข้าไปแทนอ้าวแล้วคุณ
และ ลงปุ๊บของไม่ได้
ฉันลงมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยออฟโรดเอานะไม่เอาแจ็คกี้เหรอเชี่ยกูนึกว่าออฟโรด
1-0นะอันนี้ครับดู action ที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับ
ฮะ
พี่โอ๊ตครับคือพี่โอ๊ตเนี่ยอดีตนักบอลแล้วพี่โอ๊ตจะ
ก็มันดูเหมือนกันอ่ะด้านหลังอ่ะ
ใช่
แบบว่ามีเหลี่ยมบังบอลที่ดีนะจะเป็นคนที่ครองบอลไว้กับตัวได้ดีช็อตนี้เราชมเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนไม่ได้ดูฟุตบอล
ครับ ครับ
การไขว้ยิงมันไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะ
ใช่
อันนี้เท่มากนะครับ
มันยากนะใช่ครับจังหวะต้องดี
คือถ้าเป็นผมเนี่ยมาลงสนามครับ
ครับ
ครึ่งแรกเหลือประมาณ2 นาทีนะ
ครับผม พอมีเวลาครับ
เอ็นดูเด็ก โอ้ยดูตัวเองบนจอดูตัวเองบนจอ
ทีม บลูเดวิลครับที่จะตีเสมอได้นะ บลูเดวิล
แล้วยัดเลย
ยิงยัดเข้ามาโอ้
เป็นบอลของฝั่งหนีมาแล้วโอ้โหโดนแย่งไม่มีเสียงนกหวีดมาครับบลูเดวิลแล้วปั้นปักซ้าย ดูภาพช้าครับชิงจังหวะก่อนผู้รักษาประตูแล้วยิงเข้ามุมเลย นี่ฮะเนเพอร์เซสครับวางขามาครับแล้วยิงสวน1 ประตู
มันนะฮะเสมอกันอยู่1-1
โอ้เดือดสนุกมันเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ
โอ้เอานี่ครับพักครึ่งเนี่ยไม่แน่ใจเรา มี น่าจะมีความสุข